สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ในรายวิชาพลศึกษานะคะ เราจะมาเรียนรู้ใน กีฬากรีฑานะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในทักษะพื้นฐานของกีฬากรีฑานะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของประวัติ ของกีฬากรีฑาในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศกันก่อนนะคะว่า เกิดขึ้นเมื่อใด เกิดขึ้นที่ไหน ใครเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ ประวัติกรีฑาในต่างประเทศนะคะ เชื่อกันว่าต้นกำเนิดมาจากชาวกรีกโรมันเมื่อประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ โดยเจ้าเมืองอยากให้ประชาชนมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะได้รับใช้ประเทศชาติ ก็เหมือนกับทหารในประเทศไทยนะคะ จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะได้รับใช้ประเทศชาติ แล้วก็บริการประชาชนค่ะ ค่ะในต่อมานะคะ ชนิดกีฬาที่ชาวกรีก ได้เล่นนะคะ มีอยู่ ห้า ประเภทนะคะ ก็คือมีการวิ่งแข่ง การกระโดด มวยปล้ำ แล้วก็มีการ ขว้างจักร การพุ่งแหลนนะคะ นอกจากกีฬามวยปล้ำแล้ว กีฬาสี่ชนิด ที่เหลือล้วนเป็นประเภทของกรีฑาทั้งหมดนะคะ ค่ะต่อมาก็มีการแข่งขันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้มีบุคคลสำคัญได้รื้อฟื้นกีฬาโอลิมปิกให้กลับมาแข่งขันอีกครั้งนะคะ โดยบารอนปีแอร์เดอคูแบแตงนะคะ เป็นชาวฝรั่งเศส เขาได้ชักชวนบุคคล ชาวต่างชาติต่างๆนะคะ เข้ามาร่วมประชุมนะคะ เพื่อการแข่งขันกรีฑา โดยให้จัดการแข่งขัน สี่ ปีต่อหนึ่งครั้งนะคะ พร้อมระบุข้อตกลงในการแข่งขันกรีฑาเป็นหลักในการแข่งขันนะคะ เพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์ให้แก่ชาวกรีกในสมัยโบราณ ผู้ริเริ่มกีฬาโอลิมปิก ทั้งนี้ กีฬาโอลิมปิกได้แข่งขันขึ้นอีกครั้งใน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า หรือ คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะคะ ณ กรุงเอเธนส์ประเทศกรีกนะคะ กรีกก็เสื่อมอำนาจลงและได้ตกอยู่ภายใต้ของชาวโรมันนะคะ การกีฬาของชาวกรีกก็ได้เสื่อมลงตามลำดับ ในปีพศเก้าร้อยสามสิบหก หรือคศสามร้อยเก้าสิบสาม นะคะ เนื่องจากจักรพรรดิ ทีโอซิอุสนะคะ แห่งโรมัน มีคำสั่งให้ยกเลิกการเล่นกีฬาทั้งห้าประเภท เพราะเห็นว่าประชาชนเล่นกีฬาเพื่อการพนัน ไม่ได้เล่นเพื่อสุขภาพแต่อย่างใดนะคะ และนับตั้งแต่นั้นนะคะ กีฬาโอลิมปิกก็ได้ยุติลง เป็นระยะเวลานานกว่า สิบห้า ศตวรรษค่ะ ประวัติกรีฑาในประเทศไทยสำหรับการแข่งขันกรีฑาในประเทศไทยนะคะ กระทรวงธรรมการหรือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบัน ได้มีการจัดแข่งขันกรีฑาสำหรับนักเรียนขึ้น ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ณ ท้องสนามหลวงนะคะ ในพิธีเปิดครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงมา มาทรงเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะ และทอดพระเนตรการแข่งขันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กระทรวงธรรมการก็ได้จัดให้มีการแข่งขันกรีฑานักเรียนเป็นประจำทุกปีนะคะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเราได้เรียนประวัติของกรีฑาทั้งในประเทศและต่างประเทศไปแล้ว ต่อมาเราจะมาเรียนประเภทของกรีฑานั่นเองนะคะ ประเภทของกรีฑาก็แบ่งได้ห้าประเภท แต่ที่เราจะได้เรียนส่วนใหญ่แล้วก็จะสองประเภทนะคะ ค่ะ ในแต่ห้าประเภทก็คือ หนึ่ง กรีฑาประเภทลู่ สอง กรีฑาประเภทลาน สาม กรีฑาประเภทเดิน สี่ กรีฑาประเภทถนน ห้า กรีฑาประเภทวิ่งข้ามทุ่ง ค่ะ ในส่วนของวิชากรีฑาที่เราจะได้เรียนหลักๆก็คือประเภทลู่และประเภทลานนะคะ ในสำหรับอาทิตย์นี้ หลักๆเราก็จะเรียนถึงประวัติใน ประวัติกรีฑาในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ครูก็ได้เสริมประเภทของกรีฑาว่ามีกี่ ไปแล้ว ก็ในสัปดาห์นี้เราก็จะจบเนื้อหาของประวัติของ ประวัติในประเทศและต่างประเทศของกรีฑานะคะ ในส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันใน รายละเอียดและทักษะขั้นพื้นฐานของกรีฑาประเภทลู่นะคะ และสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ